สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสำหรับไอ้ลาวพัฒนาของเฮาเป็นจั่งใดน้อเก่าๆของเฮามีผู้ยิ้มได้ไอออกบ่น้อ ก็
อัน
สำหรับแนวทางอันนี้ หาเลขยามมื้อเช้าเอาเงินยามมื้อแลงนี่ของพ่อใหญ่ลีบอกไว้ก่อนนะคือของพ่อใหญ่ลีนี่ คือมันบ่แม่น เลขสูตรคือเพิ่นบ่ทันได้เก่งถึงขั้นมีสูตร เดี๋ยวนี้ยังเป็นการถอดรหัสอยู่ครับ เอาเลขของเพิ่นออกแล้วนี่มาถอดรหัสทีละตัวทีละตัว ก็เลยได้ตั้งชื่อว่าเลขถอดรหัสคันเป็นสูตรคือเพิ่นนี่หมายถึงว่าเพิ่นเก่งแล้วเพิ่นจั่งได้เอิ้นเป็นสูตรครับ
ก็สิเอาผลงานของวันที่เท่าใดวันจันทร์ที่21ติ ลาวพัฒนา
ที่ออกผ่านมาให้เพิ่นเบิ่งดู
ที่มันออกผ่านมาว่ามันเข้าตัวใด
อันที่บ่จับให้เพราะว่ามันเห็นโจงๆอยู่แล้วว่ามีเลขเบิ้ล
ว่านี่ มีค่ะมีหลักฐานจ้ะนี่ว่ามันออกตัวใด
มันเป็นเลขเบิ้ลของอัน
มีหลักฐาน
เป็นเลขเบิ้ลของไอ้6699ก็เลยบ่จับให้มาว่ามันนั่นสิหลายโพด มันก็เป็นจุดเด่นอยู่ดอกเบิ่งเอาครับ
ก็เข้า99อยู่เนาะวันจันทร์ที่ผ่านมา
ครับ
99นี่จ้ะเข้า99นี่เป็นบนติ99บนหรือล่าง
บนครับบน
99บนนี่จ้ะเข้าอยู่จ้ะนี่99นี่ มี
ข้างล่างเป็นอัน
FC มีผู้โชคดีบ่เนาะเข้า
42 นี่
มีหลักฐานค่ะนี่ว่าเข้าอีหลี99
เลข4ตัวมันเป็นไอ้2499ครับ เลข2499
ก็ถือว่าเข้าเนาะถือว่า เข้า
แคปไว้ครับว่า
แคปหน้าจอ
มันออกแบบใดเฮาสมควรสิจับแบบใดแต่เดี๋ยวมื้อหน้า
99
สิเฮ็ดวิธีการจับแต่ละหลักมาให้ดูครับว่าการจับแบบใดที่มันเคยออก เพราะว่า ได้เฮ็ด เบิ่งมาหลายงวดแล้วก็ เลยได้ตั้งวิธีการจับไว้นำสิเอาวิธีการจับมา ให้ FC เบิ่ง เป็นของมือใหม่ครับมื้อนี้ บ่ทันได้เตรียมพร้อมครับ มื้อนี้ก็เบิ่งไอ้
ของวันที่23ติ
ของวันที่23ครับ
อันนั้นเอาให้เบิ่ง
23 ของอัน
ที่ผ่านมาว่ามีเข้าตัวใด อันนี้เป็นของ
นี้เป็นของวันที่23เด้อครับ
วันพุธที่ 23
โอ้ยแม่นบ่บ่แม่นเลย
แม่นบ่ล่ะวันที่ 23
วันที่ 23อันนั้นมื้อหนึ่งวัน21
วันที่ 23โอ้ยอัน
วันที่23 ครับ วันที่23ก็มีไอ้
ลาวพัฒนา วันที่23ก็มี
ครับมี
ยกขึ้นมา มี
355แล้วก็ 896
896 เลขเบิ้ลก็มี5533ค่ะ
ครับ เลขเบิ้ลนี่ สามารถเอาไปจับคู่ได้เด้อครับเด้อ แต่55นี่สิบ่ลงให้เพราะมันเป็นจุดเด่นอยู่ก็เลยคิดว่ามันเป็นตาเบิ่งง่ายจับง่ายอยู่หา ไอ้ที่จับให้นี่ก็ถือว่าจับในแนวทางที่มันเคยออกมา ครับจับในแนวทางที่เคยออกมาให้
จ้าแคปหน้าจอไปเด้อจ้า FC แคปหน้าจอ
ครับ ครับแนวทางที่จับมาให้มื้อนี้ก็คือมีเลขตัวใดแน่คุณตุ๋ย
ทางสิจับมาให้นี่ติ เอาก็ยกโซ่จะเอานั่นลง
เอาก็คือบ่เอายกขึ้นให้เพิ่นเบิ่ง
มื้อนี้ก็จับคู่ให้
เออ
จับคู่ให้กับ ก็ ลาวพัฒนามื้อนี้ก็มี355 896เลขเบิ้ลก็มี5533โอ้ยมื้อนี้ก็ล่มเนาะ
ร่มคักๆมื้อนี้ก็ได้
จับคู่ให้ก็มี8 38 39
พุ่น
36 56มื้อนี้ล่มแห้ง
ยังกับปิวเบิด
เอาลง FC แคปหน้าจอไว้ มักตัวใดก็ ไปจับคู่เอาเอง อันตัวใดมักถูกใจอันนี้แค่จับให้ สี่คู่
ไปแล้วอันที่จับคู่เอาให้เพิ่นเบิ่งแม่
ถ้า FC มักตัวใดก็ไปจับคู่เองอีก
ให้เพิ่นเบิ่งแม่อันจับคู่
นี่ดิ จับคู่ให้ก็มี
บ่แม่น
เอ้
อันนี้
จับคู่ให้ก็มี38 39 36 56อ๋อจ้ะ FC แคปหน้าจอไว้ เพื่อบ่กันพลาดจ้ะ มักตัวใดก็ จับคู่เอาเองเลยจ้ะ ว่ามันเคยเข้าแบบใดแบบใดก็ จะเอาไปจับเอง อันนี้ก็ จับให้ก็38 39 36 56จ้าแคปหน้าจอไว้จ้ะ
บัดนี้คันเบิ่งอันนั้นบ่เป็นระเบียบเรียบร้อยเบิ่งอันนี้เด้อครับเด้อนี่ อันนี้เป็นอัน
อันนี้ก็ ลาวพัฒนา
เป็นเฮ็ดมาไว้แบบบ่ได้จับให้มันสิอยู่ในนี่แหละครับ
มักตัวใดก็เลือกเอาแม่นบ่
ครับอยู่ในนี่แหละครับ
355 896เลขเบิ้ลก็5533ถ้า FC มักตัวใดชอบตัวใดก็จับเองค่ะเอาไป จับคู่เอง แนวทางก็
ครับทั้งหมดทั้งมวลแนวทางของไอ้ หาเลขยามมื้อเช้าเอาเงินยามมื้อแลงของพ่อใหญ่ลีก็ มีแค่นี้แหละครับสิฟ้าวไป เฮ็ดไปลงให้เพิ่น
นี่ก็มื้อนี้หมอรวยติดธุระตินี่บ่เห็น
ได้รู้ได้เห็น ครับหมอรวยคือสิบ่เห็นดอกท่าสวยแล้ว
ถ้าสวยหลายก็เลยมาถ่ายทำช่องเดียว
เอาละฟ้าวไปให้เพิ่นเบิ่ง
ซุมื้อก็ถ่ายกับหมอรวยมื้อนี้จักไปทางใดบ่เห็นสวยพอแห้งแล้วก็เลย นั่น
ฟ้าวไปให้เพิ่นเบิ่งซะ
จ้า ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ